สวัสดีครับพบกับวิชาสุขศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่3นะครับในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่11นะครับในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านโรงเรียนและการเดินทางในหัวข้อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านโรงเรียนและการเดินทางนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น4หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อย่อยที่1นะครับคือความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้าน 2. ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียน 3. ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทาง และ 4 นะครับการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับในแต่ละหัวข้อย่อยนะครับก็จะมีหัวข้อแบ่งแยกออกไปอีกนะครับเช่น ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านนะครับก็จะมีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุในบ้านที่เกิดขึ้นบ่อยมีอะไรบ้างและวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านนะครับ ในแต่ละหัวข้อหลักๆนะครับก็จะมีหัวข้อย่อย แยกออกไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แต่ละหัวข้อย่อยนะครับจะมีเนื้อหาอย่างไรกันบ้างครับ หัวข้อแรกนะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านนะครับ อุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะไม่รู้ล่วงหน้าซึ่งจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บการสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินได้นะครับฉะนั้น เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆหรือ เวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับเราจะต้องไม่ประมาทนะครับ อุบัติเหตุในบ้านที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับจะมีด้วยกัน4หัวข้อหลักๆนะครับข้อ1นะครับอุบัติเหตุเกิดจากไฟฟ้านะครับเช่นการถูกไฟดูดไฟฟ้าช็อตนะครับซึ่งอุบัติเหตุเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะเกิดจากที่ ตัวเรานะครับไปสัมผัส ส่วนต่างๆของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟฟ้ารั่วนะครับหรือบางคนก็เกิดจากการที่เราตัวเปียกน้ำนะครับมือเปียกแล้วก็ไปปิดสวิตช์ไฟหรือเสียบปลั๊กไฟนะครับซึ่งน้ำมันก็จะเป็นสื่อไฟ ได้อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าได้นะครับ ข้อที่2อุบัติเหตุจากความร้อนนะครับ จากไฟหรือน้ำร้อนนะครับเช่น น้ำร้อนลวกนะครับหรือเกิด ไฟลวกนะครับ ข้อที่3อุบัติเหตุจากการพลัดตกหกล้มนะครับเช่นการตกบันไดตกต้นไม้ลื่นล้มหรือวิ่งล้มนะครับ อุบัติเหตุเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังในการเดินนะครับ ข้อที่4อุบัติเหตุจากสิ่งของมีคมนะครับเช่นโดนมีดบาดโดนกระจกบาดหรือเหยียบเศษแก้วแตกต่างๆนะครับ เราก็ต้อง ใช้สิ่งของด้วยความระมัดระวังนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดใบงานแนบไปให้1ใบงานนะครับซึ่งในใบงานนั้นนะครับก็จะมีเนื้อหาสอดคล้องกับเนื้อหาที่คุณครูสอนในคลิปนี้นะครับให้นักเรียนอ่านแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะครับในสัปดาห์นี้คุณครูจะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในบ้านกันนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับในสัปดาห์นี้สวัสดีครับ